สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวธาตุน้ำ มีเอ่อ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ความรักคนโสดชาวธาตุน้ำในเดือน กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สามสิบ กันยายนนะคะ จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้าง ค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องหมอหนิง Tarot Channel นะคะ ความรักของคุณในเดือนกันยายน ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สามสิบ กันยายนนะคะ จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วมีเรื่องราวอะไรเข้ามาบ้าง มาดูกันนะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ โอ้ The World ค่ะ ใบแรกก็มีความสุขเลยค่ะ Energy ของคุณมันมีความสุขอยู่ในนั้นมากๆเลยนะคะ ความสุขความสมบูรณ์ในเรื่องของความรัก Ten of Swords คุณได้จบในเรื่อง เอ่อ เรื่องราวของความรักที่มัน toxic ที่มันรู้สึกไม่ดีอะไรที่มันเป็นเรื่องไม่ดี เป็นเรื่องที่ทำให้คุณ เอ่อ แย่ๆอ่ะ มันจะจบในเดือนนี้ คุณจะมีความรักเข้ามาค่ะ Six of Cups ความรักความอบอุ่น เป็นคนเก่าๆที่กลับมาในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณก็ได้นะคะ เป็นคู่แท้คู่โซเมต เป็นคนที่อบอุ่นมากๆ อาจจะเป็นคนที่ต่างวัยกับคุณก็ได้นะคะ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ ที่มันช็อกมากๆสำหรับคุณ The Tower อ่า Three of Swords Ace of Wands The Hermit แล้วก็ Devil อ๋อขอโทษ The Death The Death แล้วก็ Six of Pentacles Four of Wands โอ้ ไพ่สรุปคุณดีมากเลย สี่ไม้เท้า ความสุขความสมหวังในเรื่องของความรัก ค่ะ ไพ่ Major Arcana ขึ้นมา มี The World มี อ่า Hermit แล้วก็ The Death ก่อนหน้านี้คุณน่าจะจบความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณ รู้ หรือบางสิ่งบางอย่างที่มันจบแบบรวดเร็วฉับพลันฉับไว คุณน่าจะจบความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆมาแล้ว บางคนบางท่านอาจจะจบในเรื่องของความรักที่มัน toxic ความรักที่มันเป็นความรักสามเศร้าก็ได้ค่ะ เป็นความรักที่เจ็บปวดและสร้างแผลใจให้คุณ แล้วก็ คนคนนั้นอาจจะ ทำให้คุณแบบว่า กลายเป็นคน ชอบอยู่คนเดียวไปเลย เป็นคนที่รู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียว อยากใช้เวลาเป็นของตัวเอง รู้สึก อยู่ในความเศร้าไปเลยอะค่ะ อืม ความคาดหวังของคุณคือคุณอยากได้รับความรักแบบ เอ่อ ความรักที่คุณรู้สึกอยากได้ความสุขมากๆ มีความ มีคนเข้ามาเติมเต็มในเรื่องของความรัก มีคนคอย support มันมี energy ของความแบบ ทำไมฉันไม่มีคนรักเข้ามาจริงๆสักทีอะไรแบบเนี้ย มัน มัน มันเป็นความนอยอะค่ะ ความรู้สึกว่าทำไมฉันเจอแต่เรื่องราวความรักที่มันแย่ๆ ความรักที่มันรู้สึกเจ็บปวด อืม จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะ คุณจะจบวิบากกรรมในเรื่องของเรื่องราวความรักที่มันแย่ๆ เพราะว่าสิบดาบก็คือการจบ จบเพื่อเปลี่ยนผ่านไปสิ่งใหม่ มันมีการเริ่มต้นด้วย The Death จบกับสิ่งเดิมๆเพื่อไปเริ่มกับสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิม อืม The Tower ก็คือความพัง ความพังของในเรื่องของความรักเก่า ความรักที่มันผ่านมาแล้ว คุณมี energy ของความพังในเรื่องของความรัก เป็นอะไรที่มันเจ็บปวดมากๆ สร้างแผลใจให้คุณแบบมากๆเลย คุณอยู่ใน energy ของ อยาก อยากอยู่คนเดียว อยากฮีลใจตัวเองอะค่ะ แล้วก็ความหวังของคุณ ของคุณก็คืออยากเริ่มต้นใหม่ อยากมีความรักที่มันดีๆ ความรักที่ สามารถเข้ามา support คุณได้ เข้ามาเยียวยา healing จิตใจคุณได้ คุณจะได้เจอค่ะ คนโสด จะมีคนเข้ามา ขอความรักคุณ เข้ามาเริ่มต้นใหม่กับคุณแน่นอน จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ คนคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นมากๆ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มนะคะ อืม มันจะมีการเริ่มต้นใหม่ มีการวางแผน หรือบางคนบางท่านก็อาจจะไปวางแผนการทำงานไปเลย ไปเริ่มต้นทำงานไปเลยอะค่ะ ชาวธาตุน้ำ แต่ว่ามันมีการ เอ่อ คุณอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการทำงานก็ได้นะคะ หรือไม่ก็มี มีบางคนบางท่านเข้ามา เข้ามาให้คำปรึกษาคุณ เข้ามาคอยพูดคุยกับคุณ แล้วก็ เหมือนกับมา มาฮีลลิ่งเยียวยาจิตใจให้คุณ แต่คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้ค่ะ เป็นคนที่พยายามเข้าอกเข้าใจคุณ ฮีลใจคุณนะคะ เขารู้สึกว่าเขาดู ดูเห็นคุณแล้ว เหมือนคุณ เขา เขาเห็นอกเห็นใจคุณอะ เหมือนกับว่าเขามองคุณว่า สงสารนะคะ เหมือนเขาสงสารคุณอะ เห็นคุณนั่งเศร้าๆคนเดียว แล้วก็ มัน มันเป็นอารมณ์ที่แบบ เขาสงสารคุณจับใจอะไรแบบนี้ เจอ เขาอาจจะเป็นคนในที่ทำงานก็ได้ค่ะ เป็นคนที่เห็นคุณทุกๆ เอ่อ ก้าวย่างในเรื่องของความรัก อาจจะเห็นคุณในโหมดของความเศร้า จบกับแฟนเก่าอะไรแบบนี้ก็ได้นะ อืม King of Swords อ้าวขอโทษ Knight of Swords เขาอาจจะ เขาอาจจะมาให้มาให้คำปรึกษาหรือเข้ามาในความสัมพันธ์ แบบว่า ให้คุณไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะ เขาอาจจะ <laughs> คนคนนี้อาจจะมาคอย support คุณได้นะคะ King of Pentacles อืม เหมือนกับคนคนนี้อยากเข้ามาฮีลใจคุณ แล้วก็ มาแบบปุบปับฉับพลัน แบบคุณไม่ทันได้ตั้งตัว เขาคนนี้อาจจะมี มีอายุที่อ่อนกว่าคุณ แต่ความรับผิดชอบ เอ่อ เขาดูเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุอะค่ะ อืม เขาอาจจะมีมีภาวะ หน้าที่ที่มันเกินตัวเขา หรือคนคนนี้อาจจะสร้างชีวิตตัวเองมาด้วยด้วยตัวเองเลย ทำให้เขามันมีความมั่นคงอยู่ในนั้นนะคะ ความมั่นคงในเรื่องของการเงินการงาน คนคนนี้มีความมั่นคงมากๆ King King ถือเหรียญนะคะ ความมั่นคง เป็นคนที่ ร่ำรวยอ่ะ บอกตรงๆว่าร่ำรวยเป็นคนมีเงิน อืม ประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วเขา เขามี energy แบบไหนต่อคะ เขาเป็นคนยังไงคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีธนูก็ได้นะคะ เป็นคนธาตุไฟก็ได้ เขาจบ เขาเหมือน จบกับสิ่งอะไรที่มัน toxic เหมือนกันมานะ เขาพยายามปรับตัวเองแล้วก็ อยากเริ่มสิ่งใหม่ๆ อยากเริ่มชีวิตใหม่ อ่า เหมือนก่อนหน้านี้ หรือถ้าไม่ใช่ก่อนหน้านี้ก็คืออาจจะ เขาพยายามทำทุกอย่างในเรื่องของความรัก ถ้าเขามีคนรักเขาจะจะมุ่งมั่นทำให้มันดีที่สุดอ่ะ อืม จะทำทุกทุกอย่างแบบว่าเก็บรายละเอียดทุกอย่างในเรื่องของความรัก คุณชอบอะไร คุณเกิดวันไหน วันแรกที่เราคบกันวันอะไรแบบนี้ค่ะ เขาจะละเอียดขนาดนั้นเลยคนคนนี้ อ่า หนิงคิดว่าเขาอาจจะเป็นคนเก่าๆ คนจากอดีตชาติก็ได้นะคะ กลับมารักกัน The Hermit นะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีมีโลกส่วนตัวค่ะ แต่ว่าเขาสามารถอยู่กับคนอื่นได้ ชีวิตเขาเหมือนคล้ายๆคุณมากเลย อืม เขาจะมามอบหัวใจ มอบโอกาส มอบความรักให้คุณ เดินหน้าในความสัมพันธ์ แล้วก็ support คุณได้ เหมือนกับว่าเขามาเปย์คุณ เขาจะให้ทุกอย่างที่คุณอยากได้ Judgment ถึงเวลาค่ะ พรหมลิขิต เหมือนพรหมลิขิตให้คุณและเขาเจอกัน มันถึงเวลาต้องมีความรัก ถึงเวลาที่คุณได้เจอกัน คุณและเขาน่าจะมีอะไรที่มันคล้ายๆกันในเรื่องของความรัก อาจจะเจอเรื่อง toxic ในเรื่องของความรักมาเหมือนเหมือนกัน แล้วรู้สึกว่ามันอยู่ในโหมดของความอยากอยู่คนเดียว อยากเป็นมีโลกส่วนตัว เหมือนกับตอนนี้แบบ แต่ว่าตอนนี้เหมือนคุณเขาและคุณตื่นรู้อะ The World อะค่ะ รู้สึก happy ขึ้น ตั้งแต่เจอคนคนนี้ happy ขึ้น มีความสุขมากขึ้น ได้รับความรักมากขึ้น อะไรอะไรก็ดีขึ้นมากในเรื่องของความรัก มันมีเกณฑ์การคบกันสูงมากเลยนะคะ อืม เพราะว่าไพ่ไพ่มันขึ้น Hermit กับ Six of เอ่อ Cup ก็คือคนจากอดีตชาติอะเหมือนมันถึงเวลาที่พรหมลิขิต ที่คุณและเขาต้องเจอกัน แล้วก็ได้ได้คบกันแบบเป็นความรักที่มันเป็น คู่แท้คู่ soulmate อะค่ะ มันจะมีความสุขอะค่ะ จบ toxic จบในเรื่องของอะไรที่มันแย่ๆ อืม ความรักคุณเริ่มดีขึ้นค่ะ คุณจะได้เจอคนที่จริงใจมากๆ เขาจะรักคุณแบบไม่มีเงื่อนไขอะให้ความรักแบบอบอุ่น แบบเป็น เป็นผู้ที่ซื่อสัตย์อะ เอ่อ ถ้าเขามาก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ใช่ในเรื่องการเป็นคนรักที่ดีก็ได้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าการที่จะได้เจอกับคู่แท้คู่ soulmate มันจะต้องผ่านวิบากกรรมในเรื่องของความรักมาก่อน ถ้าคุณกับเขาเจอกันก่อนหน้านี้ มันอาจจะเป็นวิบากกรรมที่คุณต้องจบกันอีกก็ได้ อืม เพราะตอนนี้ถ้าคุณได้เจอกันตอนนี้ก็คือมันเป็นมันเป็นเรื่องราวของพรหมลิขิตที่คุณจะต้องได้เจอคู่แท้ เพราะคุณมีในเรื่องราวของเอ่อวิบากกรรมความรักมาแล้ว เป็นอะไรที่มันแบบเหมือนกับคุณไปไป <laughs> เขาเรียกอะไร ไปชดใช้อ่ะ ชดใช้วิบากกรรมจนมันหมด จนมันอ่า จนมันมันไม่เหลือแล้ว วิบากกรรมในเรื่องของความรัก คุณก็เลยมันถึงเวลาที่คุณต้องได้เจอกับคู่แท้ที่ตามหากันอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ อืม ประมาณนั้น เรามาดูกันต่อนะคะ กับไพ่สำรับนี้ น้องแฮปปี้ จะบอกอะไรในเรื่องราวความรักของคุณคะ ชาวคนโสดธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก โอ้ จะได้มีการเดินทางเกิดขึ้นค่ะ หรือคุณและเขาอาจจะเจอกันจากการเดินทาง อืม คุณจะเข้ามาฮีลลิ่งเยียวยาจิตใจซึ่งกันและกัน เพราะว่ามันมีในเรื่องของความเศร้าอะค่ะ มันเนี่ยหนึ่งหนึ่งถ้วยคือ เหมือนคุณเข้ามารู้สึก เข้ามาฮิวฮิวใจเขาอะ เขาอาจจะเคยอยู่ในโหมดนี้ห้าถ้วย ความเสียใจ ความเศร้า ความเหนื่อยล้า แล้ว มันมีในเรื่องของหนึ่งถ้วย คือการเข้ามาเยียวยา healing เขา ให้มันรู้สึกดีขึ้น อืม มันจะมีบางครั้งที่เขาอยู่คนเดียว แล้วมันมีในเรื่องของความเศร้าเกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ อืม คุณเข้า คุณจะได้เข้าไปเยียวยา healing จิตใจเขา หรือเขาอาจจะเข้ามาเยียวยา healing จิตใจคุณก็ได้ค่ะ มันจะเป็นพลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ อืม เพราะว่ามันเป็นการดูโดยรวมไม่ได้เจาะจง เป็นดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ คุณจะมี energy ของ เอ่อ เป็น เป็นเหมือนครูอะค่ะ คอยแนะนำ คอย คอย support ในเรื่องของอารมณ์ มีการพูดคุย มีการ อ่า healing คือพูดเก่งอะ <laughs> และรู้ทุกเรื่องอะค่ะ ขนาดตัวเองยัง ยังแย่นะ แต่ว่าสามารถไป healing เยียวยาจิตใจเขาได้ หรือไม่คุณก็อาจจะคุยกับเขาในเรื่องที่เคยผ่านมาก็ได้ ว่าคุณก็เคยเจอแบบนี้นะ แบบนี้นะ อะไรเงี้ย แล้วมันเข้าอกเข้าใจกัน <laughs> Nine of เอ่อ Nine of Wands คุณก็เคยมาก่อนอะไรประมาณนี้ ในเรื่องราวที่มันแย่ๆ คุณเคยมาก่อน อืม เหมือนกับคุย คุณคุยกับเขา คุณฮิว ฮิวใจเขา เพราะว่าคุณเคยบาดเจ็บ เคย เคยปิด ปิดกั้น อ่า ทำให้ตัวเองอยู่ใน comfort zone ให้รู้ ให้ตัวเองรู้สึกดี อืม อยู่ในกรอบอะ เหมือนกับว่าคุณเคยอยู่ในกรอบมาก่อน เคยอยู่ในความเศร้า ความเจ็บปวด ความเสียใจมาก่อน ก่อนที่จะเจอคุณอะไรแบบเนี้ย ก่อนที่จะเจอคุณแล้ว ทำให้กำแพงที่มันมีอยู่อะ มันสลายไป แล้วก็รักคุณแบบหนึ่งถ้วยได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ เหมือนคุณและเขาพยายามฮิว ฮิวใจกันและกัน แล้วยังไงต่อคะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ โอ้ เป็นความลุ่มหลง เขาลุ่มหลงคุณมากๆ เหมือนกับว่าคุณเข้าอกเข้าใจเขามากๆ เป็นอะไรที่เขา สิบแปดบวกค่ะ ลุ่มหลง Two of Wands คบกันแบบมีการวางแผน อืม เหมือนกับว่าคุณ คุณอาจจะคิดไปไกลขึ้น มองถึงอนาคตข้างหน้า มีการวางแผน เขาคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ เพราะ The World ก็แปลได้ว่าเป็นชาวต่างชาติ Two of Wands ก็เป็นชาวต่างชาติเหมือนกัน อืม พยายาม เหมือนกับคุณผ่าน ผ่านในเรื่องของการรอคอยอะค่ะ คุณผ่านในเรื่องของการรอคอยมาแล้ว เหมือนคุณมองย้อนกลับไปดูแล้วมันรู้สึก ดีนะที่เหมือนคุณคิดนะคะว่าดีนะที่คุณน่ะได้ผ่านเรื่องราวแย่ๆมาก่อน ถ้าไม่งั้นถ้าคุณไม่จบในเรื่องแย่ๆ ไม่พาตัวเองออกมาจากจุดจุดนั้น คุณอาจจะไม่เจอคนดีๆแบบนี้ก็ได้ อืม ประมาณนั้นน่ะ เพราะคุณแบบเนี่ยค่ะ เหมือนคุณมองดูเหตุการณ์ที่ผ่านมารู้สึกยิ้มได้ รู้สึก เอ่อ พอใจอ่ะ กับตอนนี้ที่คุณเป็นอยู่ อืม คุณน่าจะมีความสุขมากๆ แฮปปี้มากๆ นั่นแหละค่ะ The World จบกับปัญหาทุกๆอย่าง โอ้ แล้วมันเป็นความสุขความมั่งคั่งด้วยนะคะ ความสุขของคุณพากันร่ำรวยด้วย อยู่ด้วยกันแล้วเป็นคู่ทรัพย์คู่โชค สิบเหรียญ อืม คุณจะ มันก็จะมีบ้างอะที่คุณ คุณอาจจะ รู้สึกเสียใจก็ได้ที่ ไม่ออกมาจาก เอ่อ ความเศร้าก่อนหน้านี้ หรืออาจจะเป็นความปิติยินดีก็ได้นะคะ อืม ที่คุณมาได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ค่ะ เดี๋ยวขอดูเพิ่มนิดนึง เอ่อ คุณ คุณน่าจะเจอคนที่ เขามีความเจ็บปวดมากๆ แล้ว เขาอาจจะเหมือนกับว่ามีคนมาจีบเขาก่อนหน้านี้ แต่เขา เขาเหมือน เขาเหมือนรอใครก็ไม่รู้อะ รอมันมี energy ของการรอ รอเพื่อจะมาพบคุณก็ได้ เหมือนกับ มีใครเข้ามา ขอความรักมาขอโอกาสมามาจีบ เขาก็เซโน เหมือนเขาอยาก เหมือนเขาออกจากคอมฟอร์ตโซนไม่ได้ก่อนหน้านี้ แต่พอมาเจอคุณมันเป็นหนึ่งถ้วยอะค่ะ มันเป็นความรักที่เขารู้สึกแฮปปี้มาก เป็นอะไรที่แบบ ความสุขอะค่ะ สิบเหรียญ อืม เขาก็น่าจะก้าวผ่านความรักที่มัน toxic มากๆมาเหมือนกัน ค่ะ คุณและเขาน่าจะเข้าอกเข้าใจกันมากๆค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่สำรับนี้ต่อนะคะ ไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรคะ โอ้ please ความสงบ เอ่อ เพียงเพราะคนบางคนถูกกระตุ้นด้วยตัวละคร ที่คุณต้องเข้าร่วมการแสดงทำให้ชีวิตของคุณเป็นเขตปลอดดราม่า อืม คุณพยายามทำตัวเองให้ดูสดใส ก่อนหน้านี้น่าจะพยายามทำตัวเองให้ดูเหมือนสดใส แต่ข้างในมันรู้สึกเศร้าอะไรแบบนี้ค่ะ อืม ใช่ อย่าด้อยค่าตัวเองส่องแสงค่ะ คุณมีความรักใหม่ได้อีกครั้ง หรือคนคนนี้อาจจะเข้ามาจุดประกายความรักให้คุณรู้สึกว่ามีความสว่างไสว ในเรื่องของความรักแล้วก็ ทำให้คุณมีคุณค่ามากขึ้น ทำให้คุณรู้ใจตัวเอง แล้วก็รู้คุณค่าของตัวเอง นี้ ใช้เวลาของความสุขร่วมกันค่ะ คุณจะมีช่วงเวลาที่ดีๆร่วมกัน โฟกัส โฟกัสในเรื่องของความรักด้วยกัน เหมือนคุณ คุณออกมาจาก comfort zone แล้วแหละ แล้วก็รู้สึกดีๆ อยู่ในโหมดของช่วงเวลาของความสุขอะค่ะ แล้วก็โฟกัสกันและกัน อืม โฟกัสในความรักของกันและกัน รู้สึกดีๆด้วยกัน แล้วก็มองถึงอนาคตข้างหน้า มองถึงการสร้างอนาคต การประสบความสำเร็จในเรื่องของชีวิตคู่ บางคนบางคู่อาจจะได้ถึงขั้นแต่งงานเลยนะคะ อืม คุณน่าจะมีความสุขมากๆ น่าจะได้แต่งงานเลยแหละ บางคนบางคู่น่าจะได้แต่งงานเลยแหละสี่ไม้เท้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วคนคนเอ่อแล้วคุณจะเจอกับคนราศีอะไรบ้างคะ คนที่เข้ามาในความสัมพันธ์จะ มีเกณฑ์เป็นราศีอะไรบ้างคะ ก็จะมีราราศีพิจิกนะคะ ราศีพิจิกอยู่แล้ว แล้วก็ ราศีกัน แล้วก็ราศีมิถุน ราศีตุล ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนู เป็นชาวธาตุไฟธาตุลม ค่ะ ชาวธาตุไฟกับธาตุลม เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วเขาเกิดวันอะไรคะ คนที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ คนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันเสาร์ คนที่เกิดวันพฤหัส แล้วก็คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ค่ะ ความรักของคุณ ชาวคนโสดธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก อ่า คลิปนี้อาจจะเป็นดวงของคุณก็ได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องหมอหนิง Tarot ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้หมอหนิง Tarot ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ